นอกจากภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วทางภาคใต้ก็ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมทั้งที่จังหวัดพังงาซึ่งเกิดน้ำท่วมในพื้นที่สามอำเภอก็มีที่คุระบุรีตะกั่วทุ่งและอำเภอเมืองค่ะส่วนที่จังหวัดชุมพรเนี่ยเกิดน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดสตูลก็เกิดน้ำท่วมในพื้นที่สี่อำเภอเหมือนกันนะคะมีที่ ควนโดนที่อำเภอเมืองที่อำเภอท่าแพและที่อำเภอมะนังค่ะภูเก็ตก็เกิดน้ำท่วมเหมือนกันคุณออฟคุณผู้ชม
ครับ อืม
ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอถลางเนี่ยนะคะล่าสุดระดับน้ำลดลงแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีหลายพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมงเลยทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายจุดค่ะโดยเฉพาะเส้นทางเข้าออกถนนเจ้าฟ้าตะวันตกตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตและที่ตำบลกะรนบริเวณหน้าตลาดพอเพียงถนนโคกตะโนดถนนปะตักซอยสองซอยแปดซอยสิบบางจุดเจ้าหน้าที่ต้องอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยก่อนพร้อมทั้งเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยทั้งเคลื่อนย้ายรถให้เคลื่อนย้ายสิ่งของรวมทั้งเก็บขยะที่อุดตันช่องระบายน้ำล่าสุดมีสัญญาณที่ดีเพราะว่าสถานการณ์น้ำเริ่มลดลงและฝนก็หยุดตกแล้วด้วยนะคะส่วนระดับน้ำในคลองบางใหญ่ซึ่งเป็นเส้นทางน้ำสายหลักที่จะนำออกจากหลายพื้นที่ออกทะเลบริเวณปลายแหลมสะพานหินพบว่าปริมาณน้ำในคลองยังสูงอยู่แต่ก็ยังดีค่ะที่ยังสามารถระบายได้อย่างต่อเนื่องทางเทศบาลนครภูเก็ตได้แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้คลองบางใหญ่ให้ขนสิ่งของไว้บนที่สูงแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำจากทางราชการอย่างใกล้ชิดด้วยโดยเจ้าเจ้าหน้าที่ประจำประตูระบายน้ำสถานีสูบน้ำและประจำเครื่องสูบน้ำได้ดำเนินการสูบระบายน้ำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าถ้าหากว่ามีฝนตกลงมาอีกอาจทำให้น้ำท่วมขังได้ ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตได้นำเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำติดตั้งยังจุดต่างๆเพื่อช่วยระบายน้ำอีกทางหนึ่งนะคะทั้งนี้ทางจังหวัดได้สั่งการให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงมรสุมค่ะ
นายทรงกฎสว่างวงครับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านลงพื้นที่ไปสำรวจประตูระบายน้ำหนองตรุด พร้อมสั่งการกรณีเกิดอุทกภัยให้เจ้าหน้าที่นั้นเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ยังติดค้างอยู่ในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยแล้วก็รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงให้ไปอยู่พื้นที่ปลอดภัยครับโดยได้มีการจัดศูนย์พักพิงชั่วคราวรองรับผู้ประสบภัยให้เพียงพอดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ประสบภัยที่อพยพออกจากบ้านเรือนเร่งฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้โดยเร็วและให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เร่งสำรวจแล้วก็จัดทำบัญชีความเสียหายให้ครอบคลุมทุกด้านครับเพื่อให้ความช่วยเหลือตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องทั้งนี้จังหวัดตรังมีพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปีนี้ สิบ อำเภอ สี่สิบ ตำบล ห้า เทศบาล สามร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้าน แปด ชุมชน เสี่ยงมากอยู่ที่ สามสิบห้า หมู่บ้าน หนึ่ง ชุมชนนะครับ เสี่ยงปานกลาง เจ็ดสิบหก หมู่บ้าน สาม ชุมชน เสี่ยงน้อย สองร้อยสิบเจ็ด หมู่บ้าน สี่ ชุมชนด้วยกัน ด้านสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสตูลครับ ร่วมบูรณาการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติอุทกภัย เนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน พร้อมกับมอบเสบียงอาหารสัตว์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ หก ตำบลย่านซื่อ อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูลนะครับ เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ทางนี้จังหวัดสตูลได้เกิดอุทกภัยเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาส่งผลกระทบด้านการเกษตรเกี่ยวกับปศุสัตว์ใน สี่ อำเภอด้วยกันคืออำเภอเมืองสตูล ละงู ท่าแพ แล้วก็อำเภอมะนังครับ จำนวนสัตว์ที่คาดว่าได้รับผลกระทบก็อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัว ส่วนไร่นาครับได้รับความเสียหาย ห้า อำเภอ อยู่ที่อำเภอเมืองสตูล ละงู ท่าแพ ควนโดน แล้วก็อำเภอมะนัง ด้านประมงก็ได้รับผลกระทบหนึ่งอำเภอก็อยู่ที่อำเภอควนโดนนะครับ